ในแต่ละวันที่ผ่านไป ใช่คุณหรือเปล่าที่ใช้เวลาวันละ10 กว่าชั่วโมงเพื่อสร้างความฝันให้กับผู้อื่น ใช่คุณหรือเปล่าที่ปรารถนาจะมีชีวิตการทำงานที่สวยหรู มันจะดีกว่าไหมที่คุณมีความฝันและสวรรค์ให้กับตัวคุณเอง เพื่อเติมเต็มความหวังและความฝันของตัวคุณ เพราะเป้าหมายความฝันของคุณไม่ใช่แค่วันพักร้อน แต่เป็นเส้นทางที่เรามองหาในระยะเวลา 20 ปีข้างหน้า มองหาเป้าหมายที่หลุดออกไปจากโลกที่จำเจ ไปสู่โลกที่คุณสามารถมีเวลาส่วนตัวเป็นของคุณเองได้อย่างแท้จริง สวรรค์ของคุณรอคุณอยู่ที่ 4Life แล้ว เมื่อคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น เมื่อคุณพร้อมจะควบคุมเวลาในชีวิตของคุณเองได้ เมื่อคุณพร้อมจะสร้างความฝันให้กับผู้อื่น เมื่อคุณพร้อมที่จะไปไหนก็ได้ที่คุณอยากไปในโลกนี้ 4Life สามารถช่วยคุณได้ ถนนทุกสายของ 4Life มุ่งสู่เส้นทางเดียวเท่านั้น นั่นคือการมีชีวิตที่สุดยอด แต่ในอีก 2-3 นาทีต่อจากนี้ ให้เวลากับตัวคุณเอง ลองนึกถึงว่าอะไรที่คุณจะได้รับ อะไรที่คุณจะได้สัมผัส ในการมีชีวิตที่สุดยอด คุณจะรู้สึกเป็นตัวของตัวเองได้ดีที่สุด คุณจะประสบความสำเร็จในรายได้อย่างไม่มีใครเทียบได้ คุณจะเป็นผู้นำที่ไม่ใช่เพียงแต่ทำงานประจำให้เสร็จไปวันๆ แต่สามารถทำให้ผู้คนอื่นๆ รอบตัวคุณทึ่งในความสำเร็จของคุณ ที่ฟังมาทั้งหมดนี้ใช่สิ่งที่คุณฝันถึงหรือเปล่า แน่นอนมีบางคนในโลกนี้ได้มีชีวิตที่ตัวเองปรารถนาตามฝัน มีบางคนต้องอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ที่ไม่สามารถทำตามความฝันตัวเองได้ แต่ก็ยังมีคนบางกลุ่มที่เลือกเส้นทาง ที่จะทำความฝันให้เป็นจริงด้วย 4Life คุณกำลังจะได้รู้ณบัดนี้ พบกับเดวิดลีซันบีเป็นเวลากว่า 20 ปี เดวิดและภรรยาของเขาเบียงกาได้ทำการค้นคว้าศึกษาการทำงานระหว่างอาหารเสริมต่างๆ ที่มีผลต่อภูมิปัญญาต่างๆในระบบร่างกายของมนุษย์
ผมรู้ดีว่าระบบภูมิคุ้มกันคือกุญแจสำคัญของการมีสุขภาพดี แต่เราได้ถูกสอนให้ใส่ใจแต่วิตามินแร่ธาตุหรือสมุนไพรจนเราได้ค้นพบว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราสามารถได้รับประโยชน์อย่างมหาศาลจากบางสิ่งที่แตกต่างไปจากสารอาหารแบบเดิมๆ มีนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์มากมายมองหาสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้เราทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและอายุยืนยาว แต่ผมไม่เชื่อเช่นนั้นว่าสิ่งนั้นจะอยู่ไกลไปจากตัวเราหรืออยู่ในที่ลี้ลับสักแห่งหนึ่ง ผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้แบ่งปันการค้นพบสิ่งใหม่นี้ให้กับภรรยาของผม
สิ่งที่เดวิดค้นพบทำให้ฉันประหลาดใจมาก เพราะว่าคำตอบของสิ่งนั้นเรียกว่า transfer factor Transfer factor คือโมเลกุลสื่อสารเล็กๆ ที่ทำงานภายในระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเรา
ย้อนกลับไปสู่ห้วงเวลาแห่งการค้นคว้าและทดสอบ เดวิดและเบียงกาได้เปิดศูนย์วิจัย 4Life ในปี 1998 และหลังจากนั้นด้วยการปฏิวัติของ Transfer Factor 4Life ได้เป็นเสมือนจุดเริ่มต้นไปสู่การค้นพบนวัตกรรมต่างๆ อีกมากมาย อะไรที่ทำให้ 4Life มีชื่อเสียงและมีความโดดเด่น คำตอบนั้นคือ 4Life เป็นบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญและศึกษาศาสตร์ของระบบภูมิคุ้มกัน สิ่งที่ทำให้ 4Life มีความโดดเด่นแตกต่างจากบริษัทอื่นๆ ด้วย 4 เหตุผลหลักๆ นั่นคือ 1. 4Life มุ่งหาวิธีสนับสนุนการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย เพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันคือกุญแจในการรักษาพลังงานสำรอง และสร้างสุขภาพที่ดีเลิศได้สูงสุด ระบบภูมิคุ้มกันสามารถตรวจพบสารพิษต่างๆ ที่เป็นผู้บุกรุกได้ทันที และทำงานเพื่อกำจัดมันได้อย่างรวดเร็ว ที่ 4Life เราทำทุกอย่างเพื่อรักษาให้ภูมิคุ้มกันมีความสมดุลภายใน เพราะระบบภูมิคุ้มกันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกใบนี้ เป็นเรื่องจริงที่ว่าทุกๆคนสามารถได้รับประโยชน์จากการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งผลิตภัณฑ์ 4Life ยังมีคุณประโยชน์อื่นๆ อีกมากมาย อุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพในขณะนี้มีรายได้รวมมากกว่า 3,000 ล้านเหรียญต่อปี และมีการประเมินว่าจะมากกว่า 1 ล้านล้านเหรียญต่อปี ภายในสิ้นทศวรรษนี้ ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่มาก ไม่มีอะไรดีไปกว่าที่คุณจะเข้าร่วมทำธุรกิจกับ 4Life 2. ทุกคนต้องการ Transfer Factor Transfer Factor คือสิ่งที่ดีที่สุด และ Transfer Factor คืออะไรล่ะ Transfer Factor ไม่ใช่สมุนไพร แร่ธาตุ วิตามิน แต่เป็นโมเลกุลสื่อสารเล็กๆ ที่ทำการสื่อสารภายในระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเรา พูดง่ายๆ คือ Transfer Factor สนับสนุนความสามารถของระบบภูมิคุ้มกันในการเรียนรู้และตอบสนองต่อผู้บุกรุก ว่าร่างกายของเราควรทำงานแบบใด เสริมพลังงาน รักษาสมดุล หรือทั้งสองอย่าง Transfer Factor คือกุญแจที่จะรักษาระบบภูมิคุ้มกัน ที่ช่วยเก็บรักษาพลังงานสำรองต่างๆ ภายในร่างกาย และคอยหมั่นตรวจสอบสภาพร่างกายของคุณให้ดีเยี่ยมและเตรียมพร้อมอยู่เสมอ
ระหว่าง 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมได้บริโภคผลิตภัณฑ์ 4Life Transfer Factor มาโดยตลอด ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้ช่วยผมอย่างมากมาย มันทำให้ผมรู้สึกสดชื่นและมีชีวิตชีวาอยู่เสมอ
เมื่อคุณบริโภค Transfer Factor แล้ว ระบบภูมิคุ้มกันของคุณจะเพิ่มมากกว่าผลิตภัณฑ์อย่างอื่น
แล้ว Transfer Factor ทำงานอย่างไร คุณคิดว่าประสิทธิภาพของภูมิคุ้มกันที่เพิ่มขึ้น 437% เพียงพอไหม เมื่อได้ทดสอบกับ 4Life Transfer Factor Plus Trifactor Formula แสดงให้เห็นแล้วว่าสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้กับเซลล์เพชฌฆาตมากกว่า 437% ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ให้กับระบบภูมิคุ้มกันของคุณ พลังงานต่างๆในระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเอง เทียบไม่ได้เลยกับพลังงานที่ได้จาก 4Life Transfer Factor Trifactor Formula 4Life ได้ใช้เวลาช่วงทศวรรษสุดท้ายก่อนปี 2000 ค้นพบความมหัศจรรย์ต่างๆ และการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งของเรา สามารถพูดได้คือ ศักยภาพอันไร้ขีดจำกัด 4Life Transfer Factor คือเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพอันไร้ขอบเขต เพราะ 4Life คือบริษัทที่เชี่ยวชาญในศาสตร์แห่งระบบภูมิคุ้มกัน
ผมอยู่ในวงการอาหารเสริมหลายปีเลยครับ และมีโอกาสศึกษาอาหารเสริมนานาชนิด ได้ค้นพบว่า 4Life Transfer Factor มีศักยภาพไร้ขีดจำกัด
3. นอกจากผลิตภัณฑ์อันล้ำสมัย 4Life ยังมอบโอกาสทางการเงินอันน่าตื่นตาอีกด้วย 4Life ได้ออกแบบแผนรางวัลสำหรับชีวิตที่ให้ผลประโยชน์ได้อย่างยอดเยี่ยม อะไรทำให้แผนรางวัลสำหรับชีวิตของ 4Life มีความโดดเด่นและแตกต่าง ถ้าคุณได้ลองสำรวจไปในแผนการตลาดของบริษัทอื่นๆ คุณจะพบว่าบางแผนการตลาดให้ผลตอบแทนมากเฉพาะคนใหม่ที่เข้ามาทำธุรกิจ และบางแผนการตลาดให้ผลตอบแทนมากเฉพาะคนที่อยู่ในระดับสูงๆเท่านั้น แต่แผนรางวัลสำหรับชีวิตของ 4Life ออกแบบมาให้จ่ายผลตอบแทนให้กับทุกๆ คน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในระดับไหน แผนรางวัลสำหรับชีวิตคือความสมดุล นั่นคือเราจ่ายผลตอบแทนให้กับผู้จำหน่ายทุกระดับอย่างเป็นธรรม คุณต้องการที่จะทำธุรกิจ 4Life เป็นงานเสริมหรือเปล่า คุณต้องการจะลงแรงแล้วได้ผลตอบแทนอย่างคุ้มค่ากับ 4Life หรือเปล่า หรือคุณต้องการเพียงแต่ได้ผลิตภัณฑ์ 4Life ไปรับประทานฟรีๆ ไม่สำคัญว่าเป้าหมายของคุณเป็นอย่างไร คุณจะได้รู้จักกับแผนรางวัลสำหรับชีวิตที่ตอบแทนคุณได้อย่างคาดไม่ถึง นอกจากโครงสร้างที่สมดุลของแผนรางวัลสำหรับชีวิต 4Life ยังมีความโดดเด่นที่สำคัญอีกอย่าง นั่นคือเราจ่ายผลตอบแทนมากที่สุดในวงการธุรกิจเครือข่ายนั่นคือ 64% และไม่มีวันสิ้นสุดในการจ่ายผลตอบแทน ธุรกิจ 4Life ยังสามารถให้ผลตอบแทนได้อย่างไร้ขีดจำกัดอีกด้วย
แผนการตลาดของเราถูกออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการร่วมทำธุรกิจกับบริษัทเพื่อสร้างรายได้เสริม 18,500 บาทถึง 37,500 บาทต่อเดือน ซึ่งเรียกว่า Power Pool หรือเป็นการเดินทางกับโปรแกรม Great Escape Plus ซึ่งให้ผลตอบแทนมากที่สุดในอุตสาหกรรมธุรกิจเครือข่าย
แผนการตลาดนี้มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครและมีความยุติธรรม เพราะเราจ่ายให้กับทุกคน จ่ายแม้กระทั่งผู้ที่มียอดขายน้อยที่สุด และผู้ที่มียอดขายปานกลางจนถึงผู้ที่ทำธุรกิจแบบมืออาชีพ
นอกจากคุณจะได้พบแผนรางวัลสำหรับชีวิตที่เหนือกว่าบริษัทอื่นๆ 4Life ยังมี Rapid Reward โบนัสต่างๆ เงินที่จ่ายคืน การจ่ายเงินหลายรอบต่อเดือน การท่องเที่ยวฟรีตลอดการเดินทางอีกด้วย สิ่งที่น่าสนใจในแผนรางวัลสำหรับชีวิตของ 4Life อีกอย่างคือโปรแกรม Power Pool ซึ่งโปรแกรมนี้ง่ายสำหรับทุกคนในการเข้าร่วมเพื่อรับผลตอบแทนทันทีที่คุณเป็นนักธุรกิจ 4Life คุณก็สามารถดำรงคุณสมบัติเพื่อเข้าร่วมโปรแกรม Power Pool ได้ทันที ซึ่งคุณจะได้รับส่วนแบ่งของกำไรของยอดขายรายเดือนของบริษัททั่วโลก ซึ่งเป็นการจ่ายผลตอบแทนที่สูงมาก
โปรแกรม Power Pool เป็นกุญแจสำคัญในการเริ่มต้นธุรกิจของคุณกับบริษัท 4Life ถ้าคุณสามารถดำรงคุณสมบัติ Power Pool ได้ในแต่ละเดือน คุณจะสามารถได้รับสิ่งที่ยอดเยี่ยมต่างๆ จากบริษัทของเรา
ง่ายมากที่จะเข้าร่วมโปรแกรม Power Pool สอนคนในองค์กรคุณให้ทำเหมือนกัน คุณต้องทำให้ได้ในทุกๆเดือน
การดำรงคุณสมบัติ Power Pool ให้สิทธิพิเศษสำหรับผู้โชคดีในการท่องเที่ยวในที่ต่างๆทั่วโลกฟรี ตลอดการเดินทาง 2 ที่นั่ง โปรแกรม Great Escape Plus คือวันพักร้อนที่จะเป็นความทรงจำที่พิเศษในชีวิตคุณ เป็นที่ที่คุณพบปะนักธุรกิจ 4Life ทั่วโลก ในบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ในสิ่งแวดล้อมที่สนุกสนาน และ 4Life เป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด จะมีอะไรดีไปกว่านี้อีกล่ะ แผนรางวัลสำหรับชีวิตของ 4Life จะมอบสิ่งที่ทำให้ใครๆ ก็อยากเข้าร่วมธุรกิจกับคุณ 4. ความคิดในการแบ่งปันคือความโดดเด่นอย่างสุดท้ายของเรา ร่วมกันสร้างสรรค์บุคลากร เป็นมากกว่าปรัชญาของเรา เราระลึกอยู่เสมอว่าการช่วยเหลือผู้อื่นเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และเปลี่ยนวิถีชีวิตผู้คนเหล่านั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ความโดดเด่นนี้อาจจะไม่เหมือนกับการได้ทดลองผลิตภัณฑ์ที่ได้รับสิทธิบัตรอันยอดเยี่ยม หรือได้รับผลตอบแทนสูงจากแผนรางวัลสำหรับชีวิต ตลอดช่วงเวลาในการทำธุรกิจกับ 4Life ตั้งแต่วันแรกที่เข้าร่วมธุรกิจ คุณจะพบว่าพวกเรามีวิธีการที่จะสนับสนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกัน เพราะเราให้ความสำคัญกับมิตรภาพและความเป็น 4Life เหนือสิ่งอื่นใด ในฐานะนักธุรกิจ 4Life คุณสามารถเข้าร่วมครอบครัว 4Life ได้จากทั่วโลก พร้อมมอบบริการที่ดีเยี่ยมให้กับทุกคน ด้วยความมีน้ำใจและความตั้งใจทุ่มเทให้กับธุรกิจของคุณ ความเป็นจริงในธุรกิจนี้ก็คือการเข้าร่วมสู่ชุมชนของเรา 4Life นั่นเอง
คุณไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเอง คุณต้องทำงานร่วมกับผู้อื่น ผมพูดอยู่เสมอว่าการทำธุรกิจนี้เปรียบเสมือนได้เข้าคอร์สฝึกอบรมการพัฒนาตัวเองที่ดีที่สุดในโลก เพราะว่าคุณต้องทำงานร่วมกับผู้อื่น คุณไม่สามารถทำมันเพียงคนเดียวได้ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไม ผมถึงหลงรักธุรกิจนี้
พวกเราสามารถสร้างผลกระทบให้กับชีวิตของผู้อื่นมากมายได้ด้วยการช่วยเขามีอนาคตที่แตกต่างครับ พวกเราสามารถช่วยเหลือให้ชีวิตของพวกเขามีอนาคตที่สดใส สถานภาพการเงินที่ดีเยี่ยม และมีอิสรภาพในการใช้ชีวิต
เราแสดงให้คุณเห็นถึงการเดินทางของ 4Life ที่ได้สร้างความน่าตื่นเต้นให้กับผู้คนมากมาย และอย่างที่คุณได้เห็นและได้ยิน แต่ละคนมีแรงบันดาลใจในการเข้าสู่ธุรกิจ 4Life ในแง่มุมที่ต่างกันไป แล้วอะไรล่ะที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณบ้าง การรักษาสุขภาพที่ดีเยี่ยมด้วย 4Life Transfer Factor การมีรายได้เพิ่มขึ้นและการใช้ชีวิตที่สุขสบายในแต่ละเดือน การมีอนาคตในฝัน มากกว่าการทำงานเพื่อเติมเต็มความฝันให้กับผู้อื่น มาร่วมกับผู้นำของ 4Life ที่ได้นำเสนอโอกาสนี้ให้กับคุณ และบอกกับเขาเหล่านั้นว่าก้าวต่อไปในชีวิตของคุณนั้นคืออะไร เพราะมันคือโอกาสที่คุณจะไม่เสียใจที่ได้เลือก เพราะมันคือโอกาสสู่ความน่าตื่นเต้นและความเป็นไปได้อันไม่สิ้นสุด มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะสัมผัสความตื่นเต้นจากการมีชีวิตที่สุดยอด มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะเติมเต็มสิ่งที่หัวใจของคุณเรียกร้องในสิ่งใหม่ๆ มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะออกเดินทางกับ 4Life